สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวที่ ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆนะครับของบุคคลสำคัญยิ่งรูปหนึ่งในพุทธศาสนาของเรา
สวัสดีค่ะ
ท่านคือพระอัญญาโกณฑัญญะครับ พระสาวกองค์แรกสุดของพระพุทธเจ้าเลย
ใช่ค่ะ
เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวชีวิตท่านกัน ตั้งแต่ตอนเป็นพราหมณ์หนุ่มๆที่กล้าทำนายอนาคตพระพุทธองค์ จนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตเลยนะครับ ลองมาดูกันว่ามีแง่คิดอะไรที่เราจะหยิบมาใช้ได้บ้าง
ค่ะ ท่านสำคัญมากจริง ๆ นะคะ เพราะเป็น คนแรกสุดเลยที่บรรลุธรรม เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงคำว่าคนแรกนี่มีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ มันเหมือนเป็นการก้าวข้าม ความเชื่อเดิมๆ แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ได้เป็นคนแรกเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มเลย ที่มาที่ไปของท่านเป็นยังไงครับ
ท่านโกณฑัญญะนะคะ เดิมชื่อโกณฑัญญะ เกิดในตระกูลพราหมณ์ที่ค่อนข้างมีฐานะดี อยู่หมู่บ้านใกล้ๆ กรุงกบิลพัสนะคะ ก็เรียนจบไตรเพทตามธรรมเนียมพราหมณ์สมัยนั้น
ครับ
แต่ที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ ท่านเชี่ยวชาญเรื่องการทำนายลักษณะบุคคล หรือที่เราเรียกกันว่าโง่เฮงเก่งเป็นพิเศษเลยค่ะ
ความเก่งนี่เห็นชัดตอนไหนครับ มีเหตุการณ์อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ ชัดเจนที่สุดก็ตอนพิธีทำนายพระลักษณะเจ้าชายสิทธัตถะตอนประสูติได้ 5 วันนะคะ ตอนนั้นมีการเชิญพราหมณ์มาเยอะมาก108 คน แล้วก็คัดเอาคนที่เก่งที่สุดจริง ๆ 8 คน
อ๋อ คัดสุดยอดฝีมือมาเลย
ใช่ค่ะ แล้วท่านโกณฑัญญะ ซึ่งตอนนั้นอายุถือว่าน้อยที่สุดในกลุ่ม 8 คนนั้นเลยนะคะ ก็ติดเข้ามาด้วย
เก่งแต่หนุ่มเลยนะครับ แล้วผลทำนายเป็นไงครับ 8 คนนี้เห็นตรงกันไหม
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ พราหมณ์7ท่านแรกนะคะทำนายออกมาเป็น2แนว คือถ้าเจ้าชายครองราชย์ก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ถ้าออกบวชก็จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ เป็นสองทางเลือก
แต่ท่านโกณฑัญญะนี้สิคะ เห็นต่างออกไปเลย
อ้าว ต่างยังไงครับ
ท่านมั่นใจมากค่ะ แบบว่ายกนิ้วขึ้นมานิ้วเดียวเลย ฟันธงเปรี้ยง ว่าเจ้าชายน้อยพระองค์นี้เนี่ยจะต้องเสด็จออกผนวชแน่นอน แล้วก็จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ทางเดียวเท่านั้นไม่มีทางอื่นเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดกล้ามากนะครับเนี่ย ทั้งที่อายุน้อยสุดแล้วก็ทำนายสวนทางกับรุ่นใหญ่ท่านอื่นด้วย ความมั่นใจขนาดนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับท่านได้บ้างครับ
มันบอกถึง ปัญญาที่เฉียบแหลมนะคะ มองเห็นอะไรที่คนอื่นอาจจะยังลังเลอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความเด็ดเดี่ยวค่ะ ท่านไม่ได้แค่ทำนายเฉยๆนะคะ แต่ตั้งปณิธานไว้เลย
ตั้งใจไว้เลย
ใช่ค่ะ ตั้งใจว่าถ้าเจ้าชายออกบวชเมื่อไหร่ ท่านจะออกบวชตามทันทีเลย ความเชื่อมั่นอันนี้แหละค่ะที่กลายเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตท่านเลย
แล้ววันนั้นก็มาถึงจริง ๆ นะครับ อีก 29 ปีต่อมา เจ้าชายสิทธัตถะก็ตัดสินพระทัยออกผนวชจริง
พอท่านโกณฑัญญะทราบข่าวเท่านั้นล่ะค่ะ ก็ทำตามที่ตั้งใจไว้เป๊ะเลย ไม่ลังเลเลย
ๆ ครับ
ท่านก็ไปชวนเพื่อนๆพราหมณ์อีก 4 คน มีท่านวัปปะ ภัททิยะ มหานามะ แล้วก็อัสสชิ ซึ่งก็น่าจะเป็นลูกๆของพราหมณ์ที่เคยทำนายด้วยกัน หรือว่ารู้จักกันดีนะคะ รวมเป็น 5 คน
อ๋อ กลุ่มปัญจวัคคีย์ที่เรารู้จักกัน
ใช่ค่ะ ปัญจวัคคีย์แปลว่ากลุ่ม 5 คน พากันออกบวชเป็นฤาษีชีไพรเลย เพื่อติดตามรับใช้พระมหาบุรุษโดยเฉพาะ
คือตามไปเพราะหวังว่าถ้าพระองค์ตรัสรู้แล้ว จะได้สอนธรรมะให้พวกท่านบ้าง
ถูกต้องค่ะ ก็ตามหากันไป จนไปเจอพระองค์ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ตอนนั้นพระองค์กำลังบำเพ็ญเพียรอย่างหนักเลย กลุ่มปัญจวัคคีย์ก็คอยดูแลปรนนิบัติอย่างดีเลยค่ะ ด้วยความหวังว่านี่แหละคือหนทางสู่การหลุดพ้นแน่ๆ
แต่แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ เมื่อพระมหาบุรุษทรงลองผิดลองถูก ด้วยการบำเพ็ญทุรกิริยา คือการทรมานร่างกายตัวเองแบบสุดๆเลย ตั้ง 6 ปี แต่ก็ยังไม่ใช่ทาง
ใช่ค่ะ พระองค์ทดลองทุกอย่าง อดอาหาร กลั้นหายใจ จนร่างกายผายผอมแบบว่าแทบจะสิ้นพระชนเลย แต่ปัญญาก็ยังไม่เกิดสักที ก็เลยทรงตระหนักได้ว่า เอ๊ะ การทรมานร่างกายสุดโต่งแบบนี้ มันไม่ใช่ทางที่ถูกแน่ๆ
ครับ
ก็เลยตัดสินพระทัยเลิกวิธีนั้น หันกลับมาเสวยพระกยาหารตามปกติ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพอที่จะบำเพ็ญเพียรทางจิตต่อไปได้นะคะ
อือฮึแล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เองที่ทำให้กลุ่มปัญจวัคคีย์ผิดหวัง
ผิดหวังแล้วก็เรียกว่าเข้าใจผิดไปอย่างแรงเลยค่ะ พวกเขาเห็นพระมหาบุรุษกลับมาเสวยอาหารก็คิดไปเลยว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว ทนลำบากไม่ไหวแล้ว กลับมาใช้ชีวิตสบายๆเหมือนเดิมซะแล้ว คลายความเพียรแล้ว
คิดว่ายอมแพ้แล้ว
ใช่ค่ะ คิดว่าพระองค์ล้มเลิกความตั้งใจแล้ว หมดศรัทธากันไปเลย
ตรงนี้น่าคิดนะครับ บางทีการยึดติดกับภาพเดิมๆ หรือความคาดหวังของเราเอง พออะไรไม่เป็นไปอย่างที่คิดปุ๊บ เราก็ตัดสินไปก่อนเลย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นธรรมชาติของความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆจริงๆนะคะ พวกท่านก็เลยพากันละทิ้งพระองค์ไปเลยค่ะ ไปแสวงหาทางปฏิบัติด้วยตัวเองที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้ๆเมืองพาราณสี ทิ้งพระองค์ไว้ตามลำพังเลย
โห แต่หลังจากนั้นไม่นานเลยนะครับคำทำนายของท่านโกณฑัญญะก็เป็นจริงจนได้ พระมหาบุรุษตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พอตรัสรู้แล้วนะคะ พระองค์ก็ทรงพิจารณาว่า เอ๊ะ ธรรมะที่ลึกซึ้งขนาดนี้ จะสอนใครเป็นคนแรกดีนะ ตอนแรกก็นึกถึงอาจารย์เก่าสองท่าน คืออาลาราดาบสกับอุทกดาบส
ครับ
แต่ก็ทรงทราบด้วยพระญาณว่าท่านทั้งสองสิ้นชีวิตไปแล้ว
ก็เลยทรงนึกถึงกลุ่มปัญจวัคคีย์นี่เอง ถึงแม้จะจากไป แต่ก็เคยมีบุญคุณคอยดูแลกันมา
ถูกต้องค่ะ ทรงเห็นว่ากลุ่มนี้แหละมีพื้นฐานปัญญาพอที่จะเข้าใจธรรมะอันลึกซึ้งนี้ได้แน่เนี่ย ก็เลยตัดสินพระทัยเดินทางไปโปรดพวกท่านที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
พอปัญจวัคคีย์เห็นพระพุทธองค์เสด็จมาแต่ไกลเลยนะครับ ตอนนั้นเป็นยังไงครับ ยังเคืองๆกันอยู่ไหม
ตอนแรกก็ยังมีความคิดเดิมๆอยู่นะคะ ยังเคืองอยู่ ถึงกับนัดแนะกันเลยค่ะว่า ท่านโคดมมโนแล้วพวกเราไม่ต้องไหว้ไม่ต้องลุกรับนะ แค่วางอาสนะไว้ให้เฉยๆก็พอ ถ้าอยากนั่งก็นั่งไป คือยังคิดว่าพระองค์ล้มเลิกความเพียรไปแล้ว กลับมาหาความสบายแล้วนะคะ
กะว่าจะไม่ให้ความเคารพเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แต่พอเจอเข้าจริง ๆ เท่านั้นล่ะค่ะ
เป็นไงครับ
พอพระองค์เสด็จมาถึงด้วยพระลักษณะที่สง่างาม ผิวพรรณผ่องใส กิริยาอาการที่สำรวม มันต่างจากตอนบำเพ็ญทุกขกิริยาแบบลิบลับเลย ความเคารพที่เคยมีในใจมันก็กลับมาเองอัตโนมัติ
อดไม่ได้
ใช่ค่ะ ลืมข้อตกลงที่นัดกันไว้หมดเลย ต่างคนต่างลุกขึ้นต้อนรับ รับบาตรจีวร จัดน้ำล้างพระบาทให้เหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้แสดงความเคารพแบบเต็มที่ยังเรียกชื่อเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ยังเรียกพระองค์ว่าอาวุโสโคดม ซึ่งเป็นคำที่ปกติใช้เรียกเพื่อนหรือคนที่เสมอกัน ไม่ใช่คำที่แสดงความเคารพสูงสุดนะคะ
แล้วพระพุทธองค์ทรงทำยังไงครับ
พระองค์ทรงห้ามเลยค่ะ แล้วก็ประกาศอย่างหนักแน่นเลยว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าเรียกเราด้วยนามเดิมหรือคำว่าอาวุโสเลยนะ ตถาคตได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว คือธรรมที่ไม่ตายนิพพาน เราจะแสดงธรรมนั้นให้พวกเธอฟัง ถ้าปฏิบัติตามไม่นานก็จะบรรลุธรรมนั้นเหมือนกัน
โอ้ ประกาศชัดเจนเลย แล้วปัญจวัคคีย์เชื่อเลยไหมครับ
ยังค่ะ ยังไม่เชื่อทันที ยังสงสัยอยู่ ก็ค้านไปตั้ง3ครั้งนะคะว่าแหมขนาดท่านบำเพ็ญทุกขกิยาเข้มข้นขนาดนั้น ยังไม่บรรลุเลย และพอกลับมาฉันอาหารสบายๆแบบนี้ จะบรรลุธรรมที่วิเศษกว่าเดิมได้ยังไง
ครับ ก็ยังติดภาพเดิมๆอยู่
ใช่ค่ะ พระองค์ก็ไม่ได้โต้เถียงอะไรนะคะ แต่ทรงใช้คำถามที่สะกิดใจมากๆเลยถามว่าดูก่อนท่านทั้งหลายจำได้ไหมว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยพูดแบบนี้ไหม เคยพูดไหมว่าเราบรรลุอมตะธรรมแล้ว
โอ้โห คำถามนี้เหมือนกระจกส่องเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ พวกท่านก็ฉุกคิดได้ทันทีเลยว่า เออจริงด้วยสินะ ตลอดเวลาที่รู้จักกันมา ท่านไม่เคยพูดแบบนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกจริงๆ แสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วล่ะ ก็เลยเกิดความเชื่อมั่นขึ้นมา ยอมสงบใจตั้งใจฟังธรรมแต่โดยดี
และแล้วก็ถึงเวลาสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเลยนะครับ การแสดงธรรมครั้งแรกที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
ถูกต้องค่ะ ในวันเพ็ญเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูชาที่เราทราบกันดี พระองค์ทรงแสดงธรรมเทศนากันนี้ เปรียบเหมือนกับการหมุนวงล้อธรรมจักรเป็นครั้งแรกเลย เนื้อหาหลักๆนะคะ ก็คือ ทรงปฏิเสธทางที่สุดโต่งสองสาย
ครับ
คือการหมกมุ่นในกามสุขสบายเกินไป ที่เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคกับอีกทางคือการทรมานตนเองให้ลำบากเกินไป คืออัตตกิลมถานุโยค
คือสุดโต่งไปทั้งสองทางเลย
ใช่ค่ะ แล้วพระองค์ก็ทรงเสนอทางออกคือ มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 หนทางแห่งปัญญา ศีล สมาธิ ที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ได้จริง
ครับ แล้วหัวใจสำคัญของพระสูตรนี้
ก็คืออริยสัจ4ค่ะ ความจริงอันประเสริฐ 4 ประการได้แก่ ทุกข์ คือปัญหาคืออะไร สมุทัย สาเหตุของปัญหามันมาจากไหน นิโรธ เป้าหมายคือการดับปัญหานั้น และมรรคคือวิธีการหรือหนทางที่จะดับปัญหานั่นเองค่ะ
เป็นหลักการที่ชัดเจนมาก แล้วขณะที่ทรงแสดงธรรมนั้นเอง ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ ในขณะที่พระธรรมเทศนากำลังจะจบลง ในบรรดาปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ท่าน โกณฑัญญะพราหมณ์ผู้เคยทำนายอนาคตด้วยความมั่นใจนั่นแหละค่ะ ก็เกิดธรรมจักษุหรือดวงตาเห็นธรรมขึ้นเป็นคนแรกเลย
ดวงตาเห็นธรรมนี่คือเห็นอะไรครับ แบบว่าบรรลุอะไร
คือเห็นความจริงตามหลักเหตุและผลนะคะ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา หรือพูดง่ายๆคือเข้าใจกฎไตรลักษณ์นั่นเองค่ะ เห็นความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่ง เห็นว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
ครับ
การเห็นความจริงตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ท่านบรรลุเป็นพระโสดาบัน ซึ่งเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรกในพุทธศาสนา
แล้วพระพุทธองค์ทรงทราบได้ยังไงครับว่าท่านโกณฑัญญะบรรลุแล้ว
ทรงทราบด้วยพระญาณเลยค่ะ แล้วก็ทรงเปล่งอุทานออกมาด้วยความดีพระทัยมากๆเลยว่า อัญญาสิวัตตะโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตตะโพโกณฑัญโย
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ คำว่าอัญญาที่แปลว่ารู้แล้วนี่เองค่ะ ที่กลายมาเป็นคำนำหน้าชื่อท่าน เราก็เลยเรียกท่านว่า พระอัญญาโกณฑัญญะ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
อ๋อ เป็นที่มาของชื่อที่น่าจดจำจริง ๆ นะครับ พอท่านได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอบวชทันทีเลย
ใช่ค่ะ ทูลขอบวชเป็นภิกษุเลย พระพุทธองค์ก็ทรงประทานการบวชให้แบบพิเศษ ที่เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา
เป็นยังไงครับ แบบพิเศษนี้
คือแค่พระองค์ตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ทำอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด แค่นี้เองค่ะ ด้วยพระดำรัสนี้ท่านอัญญาโกณฑัญญะก็กลายเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาทันทีเลย
สุดยอดเลยนะครับ การเกิดขึ้นของพระสงฆ์รูปแรกนี้ มีความสำคัญยังไงเป็นพิเศษครับ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะทำให้พระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ครบบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลกเลย วันนั้นที่เราเรียกว่าวันอาสาฬหบูชา จึงถือเป็นวันสำคัญมาก ๆ ที่พุทธศาสนาได้ตั้งมั่นลงอย่างสมบูรณ์แล้ว
ครบองค์สามเลย แล้วอีกสี่ท่านที่เหลือล่ะครับ เป็นยังไงต่อ
พระพุทธองค์ก็ทรงสอนพวกท่านต่อๆมาค่ะ จนกระทั่งทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ขอบวชเป็นพระภิกษุตามลำดับกันไป จนครบทั้ง5รูป หลังจากนั้นไม่กี่วัน พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมอีกบทหนึ่ง ชื่อว่าอนัตตลักขณสูตร
สูตรนี้เน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
สูตรนี้จะเน้นเรื่องอนัตตาโดยตรงเลยค่ะ คือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าส่วนประกอบของชีวิตเราที่เรียกว่าขันธ์ห้านะคะ
ครับ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
ใช่ค่ะ ทั้งร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด จิตรับรู้ต่างๆ เนี่ย ล้วนแต่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนที่เราจะไปบังคับบัญชาให้เป็นไปตามใจเราได้จริง ๆ ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเราหรือของเรา ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา
เป็นแก่นคำสอนที่สำคัญมาก และผลของการฟังธรรมบทนี้เป็นยังไงครับ
โห ผลลัพธ์น่าทึ่งมากค่ะ พอจบพระธรรมเทศนาบทนี้ จิตของพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5รูปก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายโดยสิ้นเชิงเลย บรรลุเป็นพระ Arahant พร้อมกันทั้งหมด กลายเป็นพระ Arahant กลุ่มแรกในโลกเลยค่ะ
โห จากกลุ่มฤาษีที่เคยเข้าใจผิด กลายมาเป็นพระ Arahant กลุ่มแรก พร้อมกันหมดเลย ช่างเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ หลังจากนั้นท่านอัญญาโกณฑัญญะมีบทบาทอย่างไรต่อครับ ในฐานะพระ Arahant รูปแรก
ท่านก็เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนาในยุคแรก ๆ เลยค่ะ เป็นหนึ่งในพระ Arahant 60 รูปแรกที่พระพุทธเจ้าทรงส่งออกไปประกาศธรรมตามเมืองต่างๆนะคะ แล้วท่านก็ได้กลับไปที่บ้านเกิด ไปโปรดหลานชายของท่านเอง ชื่อปุณณะ ซึ่งเป็นลูกของน้องสาวท่านให้มาบวช
ครับ
ซึ่งต่อมาพระปุณณะมันตานีบุตรรูปนี้ก็กลายเป็นพระเถระองค์สำคัญมากๆ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่ศาสนาต่อมาอีกด้วยค่ะ
ด้วยคุณูปการต่างๆ และก็ความอาวุโสสูงสุดนี้เอง ท่านก็เลยได้รับการยกย่องเป็นพิเศษจากพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ พระพุทธองค์ทรงยกย่องท่านเป็นเอตทัคคะ หรือผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุรูปอื่นๆ ในด้านรัตตัญญูค่ะ
รัตตัญญูแปลว่าอะไรครับ มีความหมายยังไง
แปลตรงตัวว่าผู้รู้ราตรีนานค่ะ หมายถึงผู้ที่มีประสบการณ์ยาวนานที่สุดในหมู่พระสงฆ์ คือท่านบวชก่อนใครเพื่อน เห็นธรรมก่อนใครเพื่อน ผ่านร้อนผ่านหนาวในพระศาสนามามากที่สุด เปรียบเหมือนคนที่เดินทางมานานกว่าใคร ย่อมเห็นอะไรมากกว่า รู้จักอะไรมากกว่าคนที่เพิ่งเริ่มเดินทางนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คืออาวุโสสูงสุดทั้งโดยพรรษาและโดยคุณธรรม
ถูกต้องค่ะ ความอาวุโสสูงสุดนี้ทำให้ท่านเป็นที่เคารพอย่างยิ่ง แม้แต่พระอัครสาวกอย่างพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ ซึ่งแม้จะมีปัญญาบารมีมาก แต่บวชทีหลังก็ยังต้องแสดงความเคารพท่านในฐานะผู้มีพรรษามากกว่าค่ะ
เป็นเกียรติอย่างสูงจริง ๆ นะครับ แต่ เอ๊ะทำไมในช่วงท้ายของชีวิต ท่านถึงเลือกที่จะไปอยู่อย่างสงบในป่าลึกคนเดียวเหรอครับ ทั้งๆที่เป็นที่เคารพขนาดนี้
อันนี้มีหลายเหตุผลประกอบกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ โดยพื้นฐานแล้วท่านเป็นผู้รักความสงบ ความวิเวกโดยธรรมชาตินะคะ 2 คือท่านอาจจะ ไม่อยากให้พระรูปอื่นๆ โดยเฉพาะพระเถระผู้ใหญ่ หรือพระอัครสาวกที่แม้จะเก่งกว่าแต่บวชทีหลัง ต้องลำบากใจในการที่ต้องมาคอยแสดงความเคารพท่านอยู่เรื่อย
อ๋อ เข้าใจครับ
ๆ 3 คือท่านอาจจะต้องการหลีกเลี่ยงความวุ่นวายจากผู้คนจำนวนมาก ที่เดินทางมาเพื่อจะขอพบ ขอฟังธรรม หรืออาจจะมีความเบื่อหน่ายพระรุ่นหลังๆบางรูป ที่อาจจะประพฤติตนไม่ค่อยเหมาะสมนัก ท่านก็เลยตัดสินใจไปใช้ชีวิต 12 ปีสุดท้ายที่ป่าหิมพานต์ค่ะ ใกล้ๆกับสระน้ำใหญ่ชื่อสระชัดทัน
การอยู่ในป่าลึกเพียงลำพังก็น่าจะไม่ง่ายนะครับ เรื่องอาหารการกินหรือความเป็นอยู่ต่าง
ใช่ค่ะ แต่ท่านไม่ได้อยู่ลำพังซะทีเดียวนะคะ มีเรื่องน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นที่นั่นค่ะ คือที่สระชัดทันเนี่ย เป็นที่อยู่ของช้างตระกูลชัดทัน ซึ่งเป็นช้างตระกูลสูงประมาณ 8,000 เชือกเลยนะคะ
ๆ โอ้โห เยอะมาก
แล้วช้างฝูงนี้มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาเป็นพิเศษค่ะ เล่ากันว่าเคยปรนนิบัติพระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีตมาก่อน ทำให้รู้วิธีดูแลพระอย่างดีเยี่ยมเลย
ช้างดูแลพระ เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย น่าสนใจมากเลยครับ
พวกช้างดีใจกันมากเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสปรนนิบัติพระเถระผู้ใหญ่ ก็เลยช่วยกันดูแลท่านอย่างดีมากๆ ผลัดเวรกันมาเลยนะคะ มาช่วยปัดกวาดที่พักให้สะอาด จัดหาน้ำใช้ น้ำฉัน เตรียมไม้สีฟัน หาผลไม้ รากไม้ หัวมันต่างๆ จากในป่ามาถวาย แสดงความเคารพอย่างสูง เหมือนกับรู้หน้าที่จากประสบการณ์ในอดีตเลยค่ะ
เหมือนมีคนคอยดูแลใกล้ชิดเลยนะครับเนี่ย ไม่ลำบากเลย
ไม่ลำบากเลยค่ะ มีบันทึกเล่าถึงความใส่ใจเป็นพิเศษด้วยนะคะ เช่นการนำเกสรจากไม้ที่ผสมกับน้ำค้างบนใบบัว จนจับตัวเป็นก้อนคล้ายๆน้ำตาล หรือการคั้นน้ำอ้อยด้วยวิธีธรรมชาติมาถวาย เรียกได้ว่าท่านอยู่อย่างมีความสุข สงบ แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากฝูงช้างตลอด 12 ปีเต็มเลยค่ะ
เป็นความผูกพันที่น่าประทับใจมากจริง ๆ ครับ แล้ววาระสุดท้ายของท่านเป็นยังไงครับ
เมื่อท่านรู้ด้วยญาณของท่านเองว่า ใกล้ถึงเวลาที่จะปรินิพพานแล้ว ท่านก็คิดว่าควรจะไปทูลลาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย และก็ตั้งใจไว้ว่าจะกลับมานิพพานณที่พักของท่าน ใกล้ๆกับฝูงช้างที่คอยดูแลท่านมาอย่างดีตลอด 12 ปีนี่แหละค่ะ
ท่านก็เลยเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ ท่านเดินทางด้วยฤทธิ์ไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ พอไปถึงก็ตรงเข้าไปกราบลงที่พระบาทเลยค่ะ นวดเฟ้นพระบาท แล้วก็ประกาศชื่อตนเองเสียงดังเลยว่า ข้าพระองค์โกณฑัญญะพระเจ้าข้า
เอ๊ะทำไมต้องประกาศชื่อด้วยครับ พระพุทธองค์น่าจะทรงจำได้อยู่แล้วนี่ครับ
ท่านให้เหตุผลไว้น่าคิดมากค่ะ ท่านบอกว่า เพราะท่านจากหมู่สงฆ์ไปนาน อยู่ป่าตั้ง 12 ปี ผู้คนหรือพระภิกษุรุ่นหลังๆ อาจจะจำท่านไม่ได้ การประกาศชื่อดังๆ เนี่ย เป็นการป้องกันไม่ให้คนที่ไม่รู้จัก เกิดความคิดในแง่ลบว่า เอ๊ะ พระแก่รูปนี้เป็นใครกัน มาทำตีสนิทพระพุทธเจ้า ซึ่งความคิดอกุศลนั้นจะเป็นบาปแก่เขาเอง
โห ขนาดจะปรินิพพานแล้วยังคิดถึงคนอื่นอยู่เลยนะครับ สุดยอดจริง ๆ แล้วท่านทูลลาไว้อย่างไรครับ
ท่านก็ทูลว่าอายุสังขารของท่านหมดแล้ว ขอทูลลานิพพาน พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าจะนิพพานที่ไหน ท่านก็ตอบว่าจะกลับไปนิพพานที่ป่าหิมพานต์ใกล้ๆฝูงช้างนั่นแหละค่ะ พระศาสดาก็ทรงนิ่งเป็นการอนุญาต
ครับ
ท่านก็เลยกราบทูลเป็นครั้งสุดท้ายว่า การเห็นครั้งนั้นคือตอนบรรลุธรรม เป็นการเห็นครั้งแรก การเห็นครั้งนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วท่านก็หันไปให้โอวาทแก่ผู้คนที่ได้ยินแล้วพากันล่ำให้อาลัยท่าน บอกว่าอย่าได้เศร้าโศกไปเลย สังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาแล้ว จะไม่แตกดับไปนั้นไม่มีเลย
เป็นคำสอนที่เตือนสติได้ดีจริง ๆ นะครับ แล้วท่านก็กลับไปนิพพานตามความประสงค์
ใช่ค่ะ ท่านกลับมายังป่าหิมพานต์นั่งเข้าสมาธิในที่พักของท่าน แล้วก็ปรินิพพานอย่างสงบในคืนนั้นเองค่ะ
แล้วฝูงช้างล่ะครับ รู้ได้ยังไง
พอถึงเวลาเช้า ช้างที่เข้าเวรมาดูแลตามปกติ ไม่เห็นท่านออกมาเหมือนทุกวัน ก็เอะใจค่ะ ก็เลยใช้งวงค่อยๆสัมผัสดูที่ร่างกายท่าน ก็รู้ว่าท่านสิ้นลมแล้ว ก็เลยส่งเสียงร้องออกมาดังลั่นป่าเลยค่ะ ด้วยความเสียใจ ช้างทั้งฝูงพอได้ยินก็พากันมารวมตัวแล้วก็ร้องระงมไปหมด แสดงความอาลัยรักท่านอย่างสุดซึ้ง
โอ้ น่าสะเทือนใจนะครับ แล้วพวกเขาทำยังไงต่อครับกับสรีระของท่าน
พวกช้างก็แสดงความกตัญญูอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ ช่วยกันยกร่างของท่านขึ้นด้วยงวง แล้วก็แห่ไปทั่วป่าหิมพานต์เลย เป็นการประกาศให้รู้กัน ก่อนจะนำกลับมาที่เดิม จากนั้นเหล่าเทวดานำโดยท้าวสักกะเทวราชก็มารับช่วงต่อค่ะ เนรมิตบุษบกที่สวยงามมากๆมารองรับสรีระ แล้วก็อัญเชิญขึ้นไปทำพิธีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก่อน แล้วค่อยนำกลับลงมาที่ป่าหิมพานต์อีกครั้ง
พิธีฌาปนกิจก็คงจะยิ่งใหญ่สมเกียรติท่านมากๆเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่มากค่ะ มีทั้งพระสงฆ์แล้วก็เหล่าเทวดามาร่วมพิธีมากมาย สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็เสด็จมายังสถานที่นั้นด้วยพระองค์เองเลยนะคะ แล้วก็ทรงทำการเก็บอัฐิธาตุของท่าน แล้วก็บรรจุลงในพระเจดีย์ที่ผุดขึ้นมาจากแผ่นดินตรงนั้น ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองเลย เพื่อเป็นที่ระลึกและสักการะสืบต่อไปค่ะ
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่ลำดับเหตุการณ์ชีวิตธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันสะท้อนแง่คิดสำคัญหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยที่ผมเห็นชัดๆ คือ พลังของความเชื่อมั่นที่มันถูกต้องใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ ความเชื่อมั่นตั้งแต่ต้นของท่านโกณฑัญญะ ที่กล้าฟันธงคำทำนายออกมาแบบนั้น มันเหมือนเป็นพลังนำทางชีวิตท่านไปสู่เป้าหมายจริง ๆ นะคะ แม้ระหว่างทางจะเจออุปสรรค หรือมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นบ้างก็ตาม
แล้วก็เรื่องของการไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆด้วยนะครับ ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดได้เมื่อเจอความจริงใหม่ๆ เหมือนตอนที่ปัญจวัคคีย์ยอมทิ้งความเชื่อเดิมที่ว่าพระองค์ล้มเลิกความเพียรแล้วกลับมาตั้งใจฟังพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือการเปิดใจรับฟังเหตุผล แล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเอง ไม่ด่วนตัดสินคนอื่นจากมุมมองของเราฝ่ายเดียว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะในการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเอง ทั้งเรื่องทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่านนะครับ แม้ท่านจะอาวุโสสูงสุด เป็นที่เคารพสูงสุด แต่ก็ยังเลือกที่จะปลีกวิเวก เพื่อความสงบของตัวเอง แล้วก็เพื่อไม่ให้ผู้อื่นต้องลำบากใจด้วย
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ ความผูกพันอันงดงามกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็เรื่องของความกตัญญู ทั้งที่ฝูงช้างมีต่อท่าน แล้วก็ที่ท่านมีต่อฝูงช้าง จนปรารถนาจะกลับไปนิพพานใกล้ๆพวกมัน มันแสดงถึงความเชื่อมโยง ความเมตตาต่อสรรพชีวิตจริง ๆ ค่ะ
บทเรียนเรื่องความไม่เที่ยง ที่ท่านย้ำเตือนก่อนจะปรินิพพาน ก็เป็นสัจธรรมที่เราทุกคนต้องเจอในชีวิตจริงอยู่แล้วนะครับ การยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้นี่แหละ คือกุญแจสำคัญสู่ความสงบสุขอย่างหนึ่งเลย
ทั้งหมดนี้เป็นข้อคิดที่เราเอามาปรับใช้ได้จริงในชีวิตปัจจุบันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีศรัทธาที่ตั้งมั่นอยู่บนปัญญา การแสวงหาความจริงด้วยตัวเอง การเปิดใจยอมรับความเปลี่ยนแปลง การรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็การมีความกตัญญูรู้คุณ ทั้งหมดนี้เป็นคุณธรรมที่ช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความหมายและมีความสุขมากขึ้นค่ะ
สรุปแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวการเดินทางที่ทั้งน่าทึ่ง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เราได้มากจริง ๆ ของพระสาวกองค์แรก ผู้เริ่มต้นจากการเป็นผู้หยั่งรู้อนาคต สู่การเป็นผู้รู้แจ้งธรรมก่อนใคร และปิดฉากชีวิตลงอย่างสงบงดงาม สมกับเป็นผู้รู้ราตรีนานจริง ๆ ครับ
มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยท่านเป็นคนแรกเลยที่เห็นธรรม ที่เข้าใจความจริง แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คนคนหนึ่งไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตามในชีวิต สามารถเห็นหรือเข้าใจสัจธรรมบางอย่างที่คนอื่น ๆ อาจจะยังมองไม่เห็น ได้เป็นคนแรก การที่จะก้าวข้ามกรอบความคิดเดิมๆหรือมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ก่อนใครเพื่อนเนี่ย มันต้องอาศัยความชัดเจนในความคิดแล้วก็ความกล้าหาญมากแค่ไหนกันนะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกพร้อมข้อคิดดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของเรากันไว้นะครับ และพบกันใหม่ในการสนทนาครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ